สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 752 ค่ะ 752 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ ไม่ว่าจะเป็น LINE ID นะคะ มีตัวแอดนำหน้า แล้วก็ VIPA วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษแอดอันนี้เท่านั้นแอดเบอร์ไม่ได้นะคะ หรือถ้าคุณแม่ไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทร2เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ รหัส 752 ตัวนี้ก็คือจะเป็นงานช่วงงานซัมเมอร์หน้าร้อนก่อนสงกรานต์นะคะ ก็จะมีความแบบเป็นลายดอกสีสันสดใสน่ารัก แล้วก็วันนี้มีมาให้เลือกแบบนี้มีมาให้เลือกตั้ง 7 สีเลยค่ะ 7 สีนะคะ มี 2 ลาย 7 สี แล้วก็เดี๋ยวจะบอกราคาก่อนนะคะ เพื่อเป็นแรงจูงใจในการดูคลิปนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง 390 บาทค่ะ 390 บาท งานน้องจะเป็นเนื้อผ้าลินินสปันค่ะ นุ่มนิ่มใส่นุ่มนิ่มแล้วก็ใส่สบายมากๆตัวนี้นะคะลินินสปันค่ะ แบบลายสีก็น่ารักเนาะสีสันก็น่ารัก อันนี้นิ่มจริงค่ะ อันนี้เนื้อผ้านิ่มนะคะ นุ่มนิ่มใส่สบาย แล้วก็เป็นแบบเป็น free size นะคะ ไซส์ดีงามด้วย ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อ 46 นิ้วบอกไซส์บอกอะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะ อกเสื้อ 46 นิ้วนะคะ นี่ตัวใหญ่อยู่นะ อกเสื้อ 46 นิ้วนะคะ ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน 44 นิ้วใส่ได้สำหรับความยาวค่ะวัดจากจุดนี้จนถึงชายเสื้อค่ะ ความยาวประมาณ 24.5 25 นิ้วเลยนะคะ ก็เกือบคุมสะโพกเลย นี่เกือบคุมสะโพกเลยนะคะ ก็ด้านแบบเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วราคาแล้ว 390 บาท บอกเลยว่าซื้อไปใส่กันเถอะหน้าร้อนเนื้อผ้าใส่ดีใส่เนื้อผ้าใส่ไม่ร้อนเนื้อผ้าลินินสปันลินินผสมสปันนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู มันก็คือจะมีความแบบว่าเป็นเห็นแบบเป็นคล้ายๆกับเส้นใยเนาะเป็นเส้นใยผ้าคล้ายๆกับลินินแบบนี้ค่ะระบายอากาศได้ดีนะคะ มีความนุ่มนิ่มแล้วถามว่าตัวนี้ มันไม่ค่อยยับด้วยนะ อันนี้คือ รีดก่อนรอบนึงนะคะ แล้วก็ถึงจะแบบมาใส่ไม้นะคะเดี๋ยวจะขยับให้ดู นี่มันไม่ค่อยยับด้วยนะ ตัวนี้คือระบายอากาศได้ดีนุ่มนิ่มนะคะ ไม่แบบไม่สากผิวเลย แล้วก็มันไม่ค่อยยับด้วยคุณแม่คะนี่ ไม่ยับด้วยนะคะสำหรับตัวนี้แต่ว่าเพื่อความเป๊ะเนี้ยซึ่งว่าก็รีดก็ได้นะคะ แล้วก็ราคาน่ารักเพียง 390 บาทเท่านั้นนะคะรู้จักเนื้อผ้าไปเนาะมันไม่ใช่ลินินแท้นะ ถ้าเกิดว่าลินินแท้ก็คงจะแบบเกือบเป็นพันนะคะ แตะพันก็คือแบบ 800-900 พันหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้คือจะเป็นลินินผสมสปันนะคะ นุ่มนิ่มแบบสปัน แต่ก็คือแบบว่ามีความเป็นลินินนิดนึง คือมันก็ไม่ได้เหลวไม่ได้ยุ่ยขาดสปันนั่นเองนะคะรู้จักเนื้อแล้วไซส์แล้วราคาแล้วทีนี้เรามาดูรูปแบบกัน รหัส 752 งานตัวนี้น้องจะเป็นงานคอปาด งานคอกลมปาดแบบนี้นะคะ ก็คือมีความหวานของผู้หญิงเนาะมันไม่ได้แบบกลมแบบเสื้อยืดแบบกลมเกินไป ตัวนี้มันจะมีความเป็นคอกลมปาดค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแขนจ้ำปลายแขนแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่แบบใส่ง่ายๆ ใส่อยู่บ้านสบายหรือว่า ใส่ออกไปข้างนอกบ้านก็ได้คุณแม่ค่ะตัวนี้ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ก็คือแบบใส่อยู่บ้านแล้วก็คืออยากจะออกไปกินข้าวก็ออกไปได้เลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อเลยนั่นเองนะคะนี่น้องก็คือจะเป็นแบบประมาณนี้คอกลมปาดนะคะแล้วก็แขนจ้ำปลายแขนนะคะซึ่งตรงกะจ้ำปลายแขนก็คือจะเป็นยางยืดที่ไม่ต้องห่วงนะว่ามันแบบนิดเดียวคือมันจะ พังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเนี้ยมันก็แข็งแรงประมาณนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันไม่ได้รัดแขนเราจนเจ็บนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ด้านข้างบริเวณสะโพกคือผ่าข้างให้ด้วยแบบนี้ทั้งสองฝั่งตัวนี้นะคะใส่แบบนุ่มนิ่มสบายๆแล้วอันนี้ต้องใส่ตัวที่ยังไม่ได้ซักเลยนะแต่คือยังไม่ได้รู้สึกคันแต่อย่างใดนะคะสำหรับเนื้อผ้าตัวนี้ล็อตนี้เนาะอ่ะทีนี้คุณแม่คะสีอย่างที่บอกไปว่ามีสีเยอะมากถึง7สีเลยเขาจะมีทั้งหมด2ลายนะคะนั่นคือจะเป็นลายดอกแบบตัวที่ส้มใส่อยู่นะคะก็จะมี4สีแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือจะเป็นลายแบบเก๋ๆนะคะก็คือลายริ้วนะคะเดี๋ยวส้มจะใส่ชื่อไว้ให้นะคะว่าอ่ะตัวนี้นะคะที่ส้มใส่อยู่จะเป็นดอกสีชมพูแล้วก็อันนี้คือจะเป็นดอกแดงอันนี้จะเป็นดอกเขียวแล้วก็อันนี้จะเป็นดอกน้ำเงินแล้วก็อันนี้จะเป็นริ้วฟ้านะคะแล้วก็ริ้วเขียวแล้วก็ริ้วชมพูไม่ต้องห่วงดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูทุกตัวนะคะแล้วก็พร้อมกับใส่ชื่อสีไว้ด้านบนด้วยเวลาสั่งเราจะได้เข้าใจตรงกันว่าตัวไหนก่อนที่เราจะไปดูอีกทั้ง6สีดูสีแรกก่อนตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นสีชมพูน่ารักมากชอบอ่ะชอบสีเขานะคะมันจะมีความแบบหวานละมุนละมุนนะคะก็คือพื้นเขาจะออกประมาณแบบพื้นเขามันไม่ใช่ขาวนะไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นแบบไหนนะแต่พื้นเขามันจะมีความแบบครีมครีมนิดนึงค่ะเป็นครีมครีมนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นดอกสีชมพูนะคะซึ่งเป็นชมพูแบบพีชพีชอ่ะมันไม่ใช่ชมพูหวานแบบชมพูคิตตี้อะไรอย่างนั้นเนาะมันมีความแบบเป็นชมพูพีชพีชนะคะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวส้มยืนให้ดูลายก็จะเป็นลายนี้นะคะอันนี้สีแรกอันนี้สั่งดอกชมพูนะคะถ้าอยากได้ตัวนี้สั่งดอกชมพูนะคะรหัส752ดอกชมพูค่ะดอกชมพูค่ะ ยืนให้ดูดอกชมพูเดี๋ยวหนูใส่ชื่อสีไว้นะว่าดอกชมพูนะคะอย่าลืมสั่งนะดอกชมพูค่ะ ตัวนี้รหัส752นะคะคุณแม่อย่าลืมจดรหัสไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่ากลัวจำไม่ได้หลายคนจริงๆเป็นจริงๆต้องพูดจริงโทรมาแล้วโอ้ลืมรหัสคุณแม่จดไว้เลยนะคะรหัส752แล้วก็ถ้าสนใจสีที่ใส่อยู่สั่งดอกแดงนะคะสั่งดอกแดงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีริ้วมันจะมีลายริ้วอีกนี้มันจะมีลายริ้วอีกนะคะเดี๋ยว เพราะว่ารุ่นนี้เดี๋ยวมันจะมีลายริ้วอีกนะคะเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าแดงตัวไหนนะคะสำหรับตัวที่ใส่อยู่อันนี้คือบอกเลยว่ามันเป็นสีที่สวยมันเป็นลายพื้นแดงดอก พื้นแดงดอกส้มดอกเขียวนะคะ แต่มันรวมๆมาแล้วมันสวยถ่ายรูปออกมาแล้วขึ้นมาก อันนี้เดี๋ยวยืนให้ดูนะคะ มันคือสีดอก summer สีแดง สีหน้าร้อน สีเมษา สีสงกรานต์ที่ถูกต้องเลยอ่ะตัวนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื้อผ้ามันจะนุ่มนิ่มและใส่สบาย บางที cotton อ่ะใช่มันก็ใส่สบายนั่นแหละ แต่ว่าบางทีมันจะมีความกระดกกระเดกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ใครชอบนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่ามันได้ความนุ่มนิ่มนั่นเองไม่กระดกกระเดกเนาะอ่ะตัวนี้จะเป็นลินินสปันนะคะ สีดอกแดงตัดกับกางเกงขาวค่ะ ขึ้นมากๆเลย อย่าลืมนะ อันนี้สั่งดอกแดงนะคะ ดอกแดง น้องจะเป็นงานคอกลมปาดแบบนี้ นี่เลยคอกลมปาดนะคะ แล้วก็แขนจ้ำปลายแขนแบบนี้ใส่ง่ายคุณแม่คะจริงๆก็คือแบบใส่อยู่บ้านง่าย หรือบางคนใส่นอนยังได้เลยนะคะ ใส่อยู่บ้านเสร็จปุ๊บแล้วอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยไปได้เลยนะคะ ก็คือสวยอยู่บ้านสวยออกไปข้างนอกก็ได้นะคะอเนกประสงค์จริงๆ แล้วก็ไม่ร้อนราคาน่ารัก 390 บาท แต่ว่ามันมีเยอะสีนิดนึงหนูกลัวว่าจะสั่งซ้ำอย่าลืมสั่งดอกแดงนะคะ นี่ค่ะ ดอกแดงค่ะ คอกลมดอกแดงค่ะ ตัวนี้จะเป็นรหัส 752 นะคะ สีคอกลมดอกเขียวนะคะ สั่งดอกเขียวนะคะ พื้นเขาขาดกับดอกที่มันสีแบบมันเยอะที่สุดพื้นเขามันจะเป็นโทนเขียว แต่ว่าหนูนิยามเขียว มันคือเขียวมิ้นท์นั่นแหละ มันคือเขียวมิ้นท์นั่นเลยนิยามยากจังนะคะ แล้วก็คือจะมีดอกน้ำเงินกับสีชมพูแซมนะคะ อันนี้ก็คือยังคงอิงกับลายดอกนะคะ ยังมีความสดใสขี้เล่น แต่ว่าก็แบบไม่ใช่สีร้อนแรงมาก ไม่ใช่สีแจ่มว้าวมากขนาดนั้นนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นดอกเขียว คุณแม่ขาอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นชื่อสีไว้ให้ ถ้าเกิดถูกใจตัวที่ส้มใส่อยู่ สั่งดอกเขียวนะคะ ตัวนี้ค่ะ งานเป็นงาน free size นะ หนูอกจริงแค่ 33 นะคะ ก็กำลังใส่เสื้อ 46 ในการรีวิวอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะรูปไปตามตัวเรา โดยเฉพาะเสื้อตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีความนุ่มนิ่มอะค่ะ มันก็คือจะไม่ได้กระดกกระเดกมากนะ เหมือนเสื้อ cotton อะก็ใส่แบบโคร่งๆปล่อยๆก็ได้ ใส่เป็นงาน free size แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สบายด้วยไม่ต้องแบบรัดมากนะคะอ่ะตัวนี้เลยนะคะ สะโพกจะใหญ่กว่าอก 2 นิ้ว ตัวนี้ก็สะโพกประมาณ 48 นะคะ 47 48 ประมาณนั้น มันจะมีความเอออกนิดนึงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือด้านข้างผ่าให้ด้วยนะคะ จะลุกจะนั่งไรไม่ต้องกลัวเลยนะคะ สะดวกสบายอยู่แล้วอ่ะดอกเขียวค่ะ รหัส 752 ค่ะ สีที่ใส่อยู่นี้โอ้โหสีนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้จริงๆพื้นเขาเป็นสีดำพื้นเขาเป็นสีดำแต่ว่าดอกเขาจะเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวนะคะ คุณแม่สั่งตัวนี้ชาติถูกใจตัวนี้นะคะ มันดูเรื่อมๆไงก็ไม่รู้ ตัวนี้สั่งดอกน้ำเงินนะคะ สั่งดอกน้ำเงินนะคะ อย่าลืมจดรหัส 752 แล้วก็ถูกใจตัวนี้สั่งดอกน้ำเงินค่ะ ดอกน้ำเงินค่ะ ยืนให้ดู นี่ ดอกน้ำเงินค่ะ อย่าลืมสั่งนะ รหัส 752 ก่อนนะคะ แล้วก็สั่งสีนี้จะเป็นดอกน้ำเงินค่ะ ดอกน้ำเงินนะ หรือว่าแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แล้วก็ไลน์มาสั่งค่ะ เป็นรหัส 752 นะคะ 752 น้องจะเป็นงานคอกลมปาดแขนจ้ำปลายแขนเหมือนกัน แต่ว่าลายนี้จะเป็นลายริ้วนะคะ ซึ่งลายริ้วเราจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ ตัวแรกเดี๋ยวส้มใส่ชื่อไว้ให้ ตัวนี้พื้นลายริ้วพื้นเขาจะเป็นสีขาวแบบครีมครีมทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็คือต่างกันตรงริ้วนะคะตัวที่ส้มใส่อยู่จะเป็นริ้วชมพู ริ้วเขียว แล้วก็ริ้วฟ้าค่ะเราดูยืนให้ดูแบบชัดๆของสีริ้วชมพูก่อนนะ มันจะเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มันมีสีชมพูกับแดงแล้วก็เขียวสีชมพูมันชัดที่สุดนะส้มก็เลยให้ชื่อว่าเป็นริ้วชมพูนะคะ สีนี้จะเป็นสีริ้วชมพูอันนี้เก๋นะคะ ใครไม่อยากได้ความดอกมันเขินเกินไป ถ้าไม่ใช่เมษาก็เขินก็อันนี้ใส่แบบ มันก็ดูแบบไม่ดอกมากอะไรอย่างนี้นะคะจะเป็นลายประมาณนี้ริ้วชมพูค่ะ ริ้วชมพูค่ะ รหัส 752 ค่ะ ยังอยู่กับงานคอกลมปาดแขนจ้ำปลายแขนนะคะ แล้วก็สีที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้นะคะจะเป็นสีริ้วเขียวค่ะ สั่งสีริ้วสีเขียวนะคะริ้วเขียวค่ะ ก็จะเป็นนี้นะคะ คุณแม่อย่าลืมนะ มันมีลายดอกกับลายริ้วนะคะ แล้วก็เขียวเนี่ยมันมีทั้งดอกทั้งริ้วเลยนะคะ อย่าลืมสั่งว่าเอาดอกเขียวหรือว่าริ้วเขียวสำหรับตัวที่ใส่อยู่จะเป็นริ้วเขียวนะคะ เดี๋ยวยืนให้ดู อันนี้ซึ่งว่ามันก็มีความแบบเก๋ๆอะนะคะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ แมทขาวแมทดำได้หมดเลยนะคะ แมทดำได้แมทขาวได้แมทครีมได้แมทน้ำตาลได้สีนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากได้ดอกเกินไปก็นำสั่งริ้วก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นริ้วเขียวค่ะ สำหรับตัวนี้ค่ะจะเป็นรหัส 752 นะคะ ลายริ้วสีฟ้าค่ะ ลายริ้วสีฟ้าก็จะเป็นสีสุดท้ายของรุ่นนี้แล้วนะคะ ลายริ้วสีฟ้าค่ะ พื้นเขาสำหรับลายริ้วพื้นเขาจะเป็นสีขาวครีมครีมทั้งหมดเลยนะคะ ต่างกันตรงริ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นริ้วส้มฟ้าดำนะคะ อ่านส้มยืนให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ได้ความเก๋นะส้มว่านะคะ ลายพวกกราฟิกประมาณนี้นะคะลายพวกกราฟิกประมาณนี้ส้มว่ามันได้ความเก๋นะ ก็จะเป็นประมาณนี้หลายคนแบบโอ้แม่กลัวเขินนะดอกมันเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนไม่กล้าส้มก็เลยแบบติดลายริ้วลายกราฟิกประมาณนี้มาให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ลายริ้วฟ้าค่ะ ตัวนี้ free size นะคะ อกเสื้อ 46 นิ้วนะคะ อกจริงไม่เกิน 44 นิ้วใส่ได้นะคะ ความยาว 24.5 นิ้วประมาณ 24 24.5 25 นิ้วประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ราคาเพียง 3 โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีนะคะ 390 บาท มีบริการเก็บปลายทางค่ะ บวก 50 บาทค่ะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นลายริ้วฟ้า อย่าลืมนะ สั่งก็คือมันจะมีลายดอกกับลายริ้วส้มใส่ชื่อไว้ให้ตลอดเลยนะคะ ก็คืออย่าลืมสั่งว่าเอาดอกหรือริ้วนะคะ แล้วก็สีตามที่ชอบเลยค่ะ ถ้าอยากดูภาพนิ่งเดี๋ยวส้มใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ หรือว่าอันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดเป็นการอัดคลิปวิดีโอทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นคุณแม่สามารถย้อนคลิปไปมาดูได้เลยจนกว่าจะพอใจว่าชอบสีไหนลายไหนที่สุดค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ